เข้ามาหาพ่อไอ้สัตว์ทีมก็มีตั้งเยอะตั้งแยะสัตว์ทีมกูไอ้เหี้ย ไอ้บ้าวะ โปรไฟล์หรือเปล่า ไฟล์ ปัญญาอ่อนใครก็ไม่ยับโปรไฟล์แบบนั้นมึงไปฮะ เปลี่ยนเป็นเปล่าเนี่ยโปรไฟล์อ่ะ กูมาเล่นกับคนโง่แต่เนี่ย ไอ้วัวตมอะไรมากเข้าทีมคนอื่นมาเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้ ไอ้ไอ้ปัญญาอ่อนมาปัญญาอ่อน เอามาดิมาดิ มึงสร้างเป็นเปล่าละมึงสร้างเป็นเปล่าละ อ๋อกูลืมไปว่ามันเล่นโปรตอนนั้นนี่หว่า ลืมไปละลืมไป เดี๋ยวกู จะแบนมึงแน่มึงเซิร์นกูหนึ่งหนึ่งกันเองเนี่ย โดนอ่ะมึงโดนแบนอ่ะมึง มึงไปเล่นน้ำหมาเพื่อนมึงอีก ก็มีตรงเยอะตรงเยอะไอ้สัตว์ ว้ายกูว่าหมาเล่นให้เหี้ย การแต่งตัว จอกว่ะ แม่สี่หมาไอ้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 แม่สี่หมา ไอ้แม่สี่หมาไอ้แม่สี่หมาไอ้แม่สี่หมาแม่สี่หมาแม่มาสี่หมา แม่มีลูกกับหมาหรือเปล่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย แม่มึงใช่หมา แม่มึงสี่หมาหรือเปล่าวะ เกิดมาให้หมาเล่นเนี่ย กูว่าน่าจะให้หมาบ้านแม่เล่นมั้ง ถ้าแบบนี้ใครจะไปเล่นด้วยวะไอ้ไก่ แต่งตัวก็เหมือนปอยนี่ มาเข้าทีมกูเรียกกูเตะแม่งไอ้สัตว์ แย่ ไปแย่อ่อนมาไปแย่อ่อนมาเข้าทีมคนอื่นเหรอ มึงอะโอยสัตว์จะใครไหลเหี้ยไม่ใช่กูอะ ก็มึงไงอยู่สองคนเนี่ย สัตว์ว่าผีกูเนี่ย บ้า โปใครโปก็มึงโปไง จะหมาที่บ้านหรอมั้ง เหี้ยนี่ บ้าว่ะ แต่งตัวก็เหมือนโปไอ้เหี้ย ไอ้ไก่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  แม่มึงซื้อไก่เปล่าเนี่ย ไอ้ ไก่ อยากถูกด่ามึงก็ไปกินขี้หมาอยู่บ้านมึงไป กูเห็นแม่มึงกินขี้หมาอยู่บ้านมึงอยู่นะ ไอ้เหี้ย สกปรกว่ะ เฮ้ยสกปรกว่ะมึงแม่มึงกินไข่หมามึงก็ด้วยว่ะ ปากมึงน่าจะเหม็นแล้วนะ ไปเล่นแรงดีกว่าโอ้กูลืมว่า ไอ้เหี้ยนี่อยู่ กูไม่กล้าเล่นกับโปว่าเดี๋ยวกูจะถูกแบนมาเนี่ยไอ้เหี้ย ด้วย
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. <sighs> I'm
I'm the leader of the pack.
เฮ้ยมึงเอาชุดแบบนี้มาจากไหนวะ เล่นโปแม่งนี่ขี้โกงจ้า ท่าแดงๆเหี้ยเลย สัตว์ใครก็เมหมดอะท่าแดงๆไอ้สัตว์เล่นโปแล้วมึง โอ้ยสัตว์ไม่อยากจะพูดโปเลยว่ะ เหม็นว่ะ สัตว์ เฮ้ยแล้วจายิงหัวเหรอ โปหรือเปล่าคะมึงยิงหัวสัตว์ เหี้ย สัตว์สมัยรวยๆเหี้ยเห็นเต็มตาเลยสองตากูเนี่ย จะไปฟ้องเพื่อนดีกว่าว่ามึงเล่นโปไอ้เหี้ยแม่ง เออมึงเล่นโปแม่งมึงได้ จะยิงหัวไอ้สัตว์ฟ้องเพื่อนกูแน่ไอ้เหี้ยแม่งแดงพ่อมึง แดงใครก็มีเว้ย
I'm the leader of the pack.